สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาทุกท่านมาเบิงมาชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งสถิตอยู่บริเวณแยกห้วยขวางหรือที่ทุกคนเอิ้นกันว่าแยกพระพิฆเนศ นี่แหละครับมื้อนี้มาเบิงกันเลยครับว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดครับ บรรยากาศมื้อนี้คนก็หลายคือเก่าครับ หลาย คือกับทุกๆมื้อครับบ่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ ต่างก็แวะเวียนมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ จาก องค์พระพิฆเนศ บ่ได้ขาดสายเนาะครับ แต่ละมื้อ เบิ่งนะครับ คนหลายอีหลีครับ เข้าคิวกัน ยาวว่าแม่น ซื้อตั๋วรถไฟเอาโลดครับเบิ่งเด้อครับ ผมก็เคยมาประจำครับมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ จาก องค์พระพิฆเนศอยู่ประจำครับ ก็ รู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับ ถ้าผู้ใดบ่เคยมาก็ ขอแนะนำเด้อครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มาขอพรขอโชคขอลาภได้ดังใจนึก อีหลีเด้อครับ เด้อ นี่ครับ ข้างในนี่เป็นองค์พระแม่อุมาเนาะครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศเด้อครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับข้างหน้านี่ก็องค์ดำหรือว่าพระราหูเนาะ